สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง วันนี้มีเรื่องเล่าดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะ เรื่องที่เอามาเล่าวันนี้เป็นเรื่องของสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินีในรัชกาลที่ 7 ซึ่งพระองค์มีพระนามเดิมว่าหม่อมเจ้าหญิงรำไพพรรณีสวัสดิวัฒน์ พระราชสมภพในเวลาย่ำรุ่งของวันอังคารที่ 20 ธันวาคม พ.ศ. 2447 พระองค์เป็นพระธิดาในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระสวัสดิวัฒนวิสิทธิ์และพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าหญิงอาภาพันนี หรือหม่อมเจ้าอาภาพันนีคัดคนาง โดยพระนามที่ได้รับก็คือรำไพพรรณี ซึ่งเป็นการบ่งบอกอยู่ในทีถึงกาลเวลารุ่งอรุณที่ประสูติและมีพระนามลำลองซึ่งเรียกขานกันในหมู่เจ้านายและผู้ใกล้ชิดว่าท่านหญิงนา โดยเล่าเปรียบเสมือนคำพยากรณ์ไกลๆว่า เมื่อทรงเจริญพระชนษาจะประทับอยู่ใกล้ชิดกับชาวไร่ชาวนา หม่อมเจ้าหญิงรำไพพรรณีมีพระเชษฐา พระเชษฐภคินี พระอนุชา และพระคณิษฐาร่วมมารดาจำนวน 5 พระองค์ และร่วมพระบิดารวม 46 พระองค์ โดยแรกเริ่มเดิมทีท่านหญิงนาประทับอยู่ณสถานที่ประสูติก็คือวังปทุมวัน ซึ่งเป็นวังส่วนพระองค์ของพระบิดา ปัจจุบันก็คือสถาบันเทคโนโลยีราชมงคล วิทยาเขตปทุมวันค่ะ เมื่อพระองค์มีพระชนษาได้2 ปี พระบิดาทรงนำไปถวายตัวแด่สมเด็จพระศรีพัชรินทราพระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 5 ผู้ทรงเป็นสมเด็จป้า ซึ่งขณะนั้นเสด็จประทับอยู่ณพระตำหนักสวนสี่ฤดู พระราชวังดุสิต สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถทรงใฝ่พระราชหฤทัยในการศึกษาเป็นอย่างยิ่ง พระองค์จึงทรงกวดขันพระนัดดา ทั้งการอ่าน การพูด การเขียน ทรงอบรมให้วิชาความรู้ต่างๆ ทั้งขนบธรรมเนียมประเพณีแห่งราชสำนัก และทรงส่งเสริมให้ได้ทรงศึกษาวิทยาการสมัยใหม่ แก่พระนัดดาทุกพระองค์ ต่อมาหม่อมเจ้าหญิงรำไพพรรณีได้ตามเสด็จสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ ไปประทับณพระบรมมหาราชวัง ระหว่างพระราชพิธีพระบรมศพของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จนกระทั่งมีพระชนษาได้ 6 ปีในปีพ.ศ. 2455 สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถทรงโปรดให้หม่อมเจ้าหญิงรำไพพรรณีเสด็จไปทรงศึกษาที่โรงเรียนราชินี และเมื่อหม่อมเจ้าหญิงรำไพพรรณีตามเสด็จไปประทับณวังพญาไทซึ่งตั้งอยู่ไกลจากโรงเรียนราชินี จึงโปรดให้พระอาจารย์มาถวายพระอักษรที่พระตำหนักในวังพญาไทแทน เมื่อถึงเวลาสอบไล่จึงจะเสด็จไปสอบที่โรงเรียนราชินี นอกจากการศึกษาในทางวิชาการแล้ว สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ทรงเรียนรู้งานหัตถศิลป์ที่สืบทอดกันมาในราชสำนัก ทรงอบรมบ่มเพาะพระอุปนิสัยอย่างเข้มงวดด้วย และเมื่อหม่อมเจ้าหญิงรำไพพรรณีมีพระชนษาได้ 11 ปี ก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าให้ทรงประกอบพิธีเกศากันตามโบราณราชประเพณีในวันที่ 21 มีนาคม พ.ศ. 2457 และเมื่อสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดช กรมขุนสุโขทัยธรรมราชา พระราชโอรสองค์เล็กในสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถ ทรงสำเร็จการศึกษาจากประเทศอังกฤษแล้ว ก็ทรงเข้ารับราชการทหารประจำกองทหารปืนใหญ่ที่1และได้เสด็จมาเฝ้าสมเด็จพระบรมราชชนนีอยู่เสมอ จึงทรงได้พบปะพระนัดดาของสมเด็จแม่หลายพระองค์ รวมทั้งหม่อมเจ้าหญิงรำไพพรรณี สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดช กรมขุนสุโขทัยธรรมราชา ทรงต้องอัธยาศัยในหม่อมเจ้ารำไพพรรณี จงบังเกิดมีพระราชหฤทัยรักใคร่ผูกพัน และในปีพ.ศ. 2460 หลังจากที่สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดช กรมขุนสุโขทัยธรรมราชา ได้ทรงลาสิกขาจากการผนวชณพระตำหนักทรงพรต วัดบวรนิเวศราชวรวิหาร ก็ได้กราบบังคมทูลขอพระกรุณาและขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต จากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่จะเสกสมรสกับหม่อมเจ้ารำไพพรรณี โดยที่รัชกาลที่ 6 ได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าประกอบพิธีอภิเษกสมรสพระราชทานขึ้น ณ วังสุโขทัยถนนสามเสน และพระราชพิธีอภิเษกสมรสที่พระที่นั่งวโรภาสพิมาน พระราชวังบางปะอิน การอภิเษกสมรสในครั้งนี้ถือเป็นพระราชพิธีอภิเษกสมรสครั้งแรก หลังจากการตรากฎมนเทียนบานว่าด้วยการเสกสมรสแห่งเจ้านายในพระราชวงศ์ รวมทั้งยังเป็นการแต่งงานแบบตะวันตกอย่างแท้จริง กล่าวคือมีการถามความสมัครใจของคู่บ่าวสาวด้วยค่ะคุณผู้ฟัง ส่วนวังสุโขทัยนั้นนะคะได้สร้างขึ้นก่อนที่ทั้งสองพระองค์จะทรงเสกสมรสกัน โดยเป็นเรือนหอที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 6 โปรดเกล้าพระราชทานสร้างให้บริเวณคลองสามเสน และพระราชทานนามว่าวังสุโขทัย ทั้งยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาปนาหม่อมเจ้าหญิงรำไพพรรณีขึ้นเป็นหม่อมเจ้ารำไพพรรณีพระชายาในสมเด็จเจ้าฟ้ากรมขุนสุโขทัยธรรมราชา หลังจากที่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวสวรรคต ในวันที่ 26 พฤศจิกายน พ.ศ. 2468 สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดช กรมหลวงสุโขทัยธรรมราชา ได้เสด็จขึ้นเสวยราชสมบัติเป็นพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ทำให้หม่อมเจ้ารำไพพรรณีได้เลื่อนยศขึ้นเป็นพระวรราชชายา มีพระนามว่าหม่อมเจ้ารำไพพรรณีพระวรราชชายา และในพระราชพิธีบรมราชาภิเษก พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวได้สถาปนาหม่อมเจ้ารำไพพรรณี พระวรราชชายาขึ้นเป็นสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินี ซึ่งนับเป็นสมเด็จพระอัครมเหสีพระองค์แรก ที่ได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระบรมราชินีในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษก ในวันที่ 24 มิถุนายน พ.ศ. 2475 คณะราษฎรได้ทำการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นการปกครองระบอบพระมหากษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญ ขณะนั้นพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีประทับอยู่ที่วังไกลกังวลอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จนถึงวันที่ 10 ธันวาคม พ.ศ. 2476 พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงได้เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีไปเจริญทางพระราชมัยตรีกับประเทศทางทวีปยุโรปและได้ทรงรับการผ่าตัดและรักษาพระเนตรณประเทศอังกฤษ และในวันที่ 2 มีนาคม พ.ศ. 2477 พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งไม่ทรงเห็นพ้องกับการบริหารประเทศของคณะราษฎรจึงตัดสินพระราชหฤทัยทรงสละราชสมบัติในขณะที่ยังประทับอยู่ในประเทศอังกฤษ ในช่วงที่ประทับอยู่ในสหราชอาณาจักรนั้นพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงพระประชวรอยู่เนืองๆจนถึงวันที่ 30 พฤษภาคม พ.ศ. 2484 ขณะที่ทั้งสองพระองค์ประทับอยู่ที่พระตำหนักคอมตัน ตำบลเวอร์จิเนียวอเตอร์ ประเทศอังกฤษ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคตโดยฉับพลันด้วยพระอาทัยวาย มีพระชนมพรรษา 48 พรรษา ต่อมาในปีพ.ศ. 2492 รัฐบาลได้กราบบังคมทูลเชิญสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในรัชกาลที่ 7 เสด็จนิวัตกรุงเทพมหานครพร้อมกับพระบรมอัฐิของสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเพื่ออัญเชิญขึ้นประดิษฐานไว้อันที่ควรแก่พระบรมอิสริยยศในพระบรมมหาราชวัง แต่เมื่อพระองค์เสด็จกลับมายังพระตำหนักวังสุโขทัยซึ่งเคยเป็นที่ประทับ ได้กลับกลายเป็นสำนักงานของกระทรวงสาธารณสุขไปแล้ว พระองค์จึงต้องเสด็จไปประทับที่วังสระปทุมของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก เนื่องจากสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชินี ได้เชิญเสด็จสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินีในรัชกาลที่ 7 ไปอยู่ร่วมกับพระองค์ โดยทรงไปประทับอยู่ที่วังสระปทุมนานถึง 3 ปี หลังจากที่นิวัตประเทศไทย สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจอย่างต่อเนื่อง ทรงแบ่งเบาพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรในหลายโอกาส รวมทั้งเสด็จพระราชดำเนินร่วมงานพระราชพิธีสำคัญสำคัญ นอกจากนี้ได้เสด็จไปประทับณสวนบ้านแก้วจังหวัดจันทบุรี ทรงใช้เวลาส่วนใหญ่พัฒนาพื้นที่ให้เป็นสวนเกษตร เรียกได้ว่าทรงเป็นนักพัฒนาการเกษตร นอกจากนี้ยังทรงเป็นนักพัฒนางานหัตถกรรม ทรงศึกษาเรียนรู้เทคนิคใหม่ๆ การออกแบบที่ทันสมัย จนทำให้เสื่อจันทบูรเป็นหัตถกรรมที่รู้จักกันแพร่หลายในนามผลิตภัณฑ์เสื่อสมเด็จ ทรงเผยแพร่องค์ความรู้ชุมชน ทำให้รูปแบบผลิตภัณฑ์หลากหลาย ตรงกับความต้องการของการใช้งาน และเมื่อสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในรัชกาลที่ 7 มีพระชนมายุสูงขึ้น พระองค์มิได้เสด็จไปประทับที่สวนบ้านแก้วแล้ว ได้โปรดเกล้าให้ขายในราคาถูกให้แก่กระทรวงศึกษาธิการ ให้เป็นที่ตั้งของวิทยาลัยครูรำไพพรรณี ต่อมาก็คือมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี ซึ่งยังคงอนุรักษ์พระตำหนักเป็นแหล่งเรียนรู้พระราชประวัติและพระราชกรณียกิจ รวมทั้งสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในรัชกาลที่ 7 ก็ทรงรำลึกถึงพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวอยู่เสมอ พระองค์พระราชทานเงินสร้างอาคารโรงพยาบาล ทรงอุปถัมภ์เพื่อยกระดับและพัฒนาโรงพยาบาลจันทบุรี ให้สามารถรับใช้ประชาชนชาวจันทบุรี และจังหวัดใกล้เคียง ด้วยเหตุนี้โรงพยาบาลจึงได้รับพระราชทานนามใหม่ว่า โรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรี สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในรัชกาลที่ 7 สวรรคตด้วยพระหทัยวายณวังสุโขทัยในวันอังคารที่ 22 พฤษภาคม พ.ศ. 2527 ในห้องพระบรรทมณตำหนักใหญ่วังสุโขทัย สถานที่ซึ่งทรงร่วมชีวิตคู่พระบารมีกับพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว สิริพระชนมพรรษา 75 ปี 5 เดือน 2 วัน นั่นคือความเป็นมาของสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระราชินีในรัชกาลที่ 7 ค่ะคุณผู้ฟัง ขอบคุณข้อมูลดีๆ จากห้องสมุดมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช และวิกิพีเดีย ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ